อ่ะสวัสดีครับสวัสดียามเย็นๆนะครับผม นี่ก็ห้าโมงแล้วครับจะห้าโมงละสี่โมง ครึ่งแล้วครับผม นี่ฮะอู้น้องมิงดัมซิ่ง โอ้โหนี่ครับที่เทสองร้อยเที่ยวครับผม จะเสร็จแล้ว เทตรงไหนเหยียบครับเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบ ใครไปถึงนู่นแสดงว่ารถแรงมากเลย ใครไปถึงนู่นแสดงว่ารถแรง <laughs> โอ้โหใส่เยอะแบบนี้ถอยไม่ถึงแน่นอน ได้อยู่เหรอทางนี้มันแข็งอยู่เลยเนาะผมว่า
เป็นหลุมเหมือนกัน
แม่นเนาะ มันเป็นดินเฉะๆมันถอยยากครับถอยไม่ถึงสักทีนะ โอ้โห นี่ครับ นี่เสียมิมบอกว่าไปทางนี้ดีกว่า
เต้นยัง
แกว่าทางนี้แข็งกว่า จะถอยถึงวะ รถไถน่าจะต้องดันไปถึงนู่นแหละ
ไม่เป็นไรครับรถไถเราใหญ่
<laughs> รถไถเราใหญ่ สุดยอดเลย งานเยอะมากเลย เราไม่ต้องไปไหนหรอกมั้งเทตรงนี้บอกเขาว่าพี่มิมก็คุยกับฝรั่งที่ล่ะบอกว่า ผมขอเอาจักเพิ่มอีกจักห้าร้อยเที่ยวเลยบ่ดินมันเหลือวะเสีย โอเคปะ <laughs> โอเค
หนอบเหมือนเราอะ
คุยกับฝรั่งมาหัวเรื่องครับ
หนอบเหมือนเราอะ
เนาะ ต้องเหยียบทรง จวดเลย ต้องเหยียบทรงแห้งๆมาตะพูน
โบยเลยโบยมาสิ
โอเคโอเคโอเค เสียปลั๊กมาแล้วไปโบกให้วิ่งเส้นนี้ ห้ามวิ่งทางนู้นละ ต้องวิ่งมาทางนี้ ชายปลั๊กเนี่ย ชายปลั๊ก ถอยมาถอยมา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้มานี่นี่ หักมาหักมาทางนี้เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปก่อน เนี่ยเบียดเนี่ยเบียดเนี่ย เบียดตรงนี้เบียดตรงนี้ ไปพุ่นเลยพุ่นเลย ไป เหยียบเหยียบไปเลยเหยียบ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  เหยียบ เหยียบเลยเหยียบเลย เหยียบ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  โอ้ ยากมากเลย ต้องเหยียบแต่ไกลๆ ต้องเหยียบส่ง อ่า เนี่ยเวลานี้จะถอยยากนิดหน่อยนะเพราะ เวลาแดดห้าโมงเนี่ยมันส่องกระจกครับมันจะมองไม่เห็นนะจะมองไม่เห็น ถอยยาก ยิ่งกระจกหันหาเข้าแสงนี่จะถอยยากมาก ชายปลัก ชายปลักย่าสตัดติกเกอร์ไหมนะเว้ย จวดดีเลยวะ นี่น่วมแล้วตรงเนี้ย เอาบัตรก่อนเอาบัตรก่อน ช่างเขียวนี่ใส่ดินเยอะมาก
มาละส้มเสเอจะเสเอจะตำโอยจะ งี้นี่งี้นี่ ตรงไงมันที่ซีบ้านด้วยเจ้ากามที่ซีมันบ้าน มาเจ้าที่ซีโยเนี่ยคันทำไมนะฮะ เขาแต่โง่
มันไม่ไปไม่ถึง มันน่วมหมดแล้ว ตรงนี้มันน่วมหมดแล้ว ถอยไม่ถึงสักทีครับ เอาคารูมาแล้ว เหยียบเลยจะบอกให้เหยียบตั้งแต่นี่แหละเหยียบทรงไปเลย มันไปไม่ถึงทำบาปรถไถ ทำบาปรถไถ มาดูว่าสองคันนี้คันไหนจะแรงกว่ากันนะ คันไหนจะถอยได้แรงกว่ากัน จะให้ส่งตั้งแต่นี่แหละไปเหยียบไปแรงๆเลย ถ้าไปเหยียบส่งตรงนู้นอ่ะมันไม่ได้ครับ มันไปไม่ถึงหรอกมันสุดก่อน อ่าระวังระวัง เออกำแพงเขา เดินหน้าก่อนเดินหน้าก่อน แข้งหัวเขาเลยนั่น มามามาถอยมา ไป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  เดี๋ยวบอกก่อน เหยียบทรงเลยนะ เหยียบทรงไปเลย
นายมิม
โบบูนพูนตรงไปอย่างเดียวอ่ะตรงไปอย่างเดียว เหยียบทรงไปเลยเด้ออย่างแห้งอย่างแห้ง เหยียบทรงไปเลย เบียดนี่น้อย โอ้ยอย่าเปิดกระจกวะ อย่าเปิดประตู ไปแล้ว เออเอ๊ะ หมดแล้ว เสีย ส่งไปเลยนะส่งแต่นี่แหละส่งไปเลยเดี๋ยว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  ไปเลยไปเลย เออนี่ต้องแบบนี้แรงแบบนี้ เออ เออ <laughs> สุดแล้ว สุดแล้วโอ้แห้งสำคัญด้วยกัน แรงเท่ากันแรงเท่ากัน ไม่มีคันไหนแรงกว่าใคร เออไอ้ เอาเอาอีกเออนั่นแหละ เอาอีกเอาอีก เออเอาเอาอีกเอาอีกเออเอาเอา เออ บ่แห้งเลยว่ะ คืออยู่ซ้ำเขาแม่คือเอาไฮไลท์กว่าเขาเนี่ย
โอ้ยเอาหลายจังได้
โอ ยหัวหน้า
ค่าเที่ยวซ้ำกันเนาะเออค่าเที่ยวแพงก็
โอ้ ย โอ้ย
จักสิบบาทเอง
เออ เห็นเขาได้ซ้ำไหนก็ยาวแค่ซ้ำเขาอีกเอาไลท์กว่าเขาเนี่ย
อ้าว
รถแรงแม่
เพิ่มค่าเที่ยวให้แน่ เพิ่มค่าเที่ยวให้สิบบาท
อ๋อเพิ่มค่าเที่ยวสิบบาทไปอีก โอ้ยต้องเพิ่มค่าเที่ยวอีก หยับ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  หยับแล้ว วันนี้เสียกอบดันขี้แตกขี้เตนแน่นอน <laughs> ดันจากตรงเนี้ยไปอ่ะนู่นอ่ะไปถึงนู่นอ่ะ บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เนี่ย ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะพี่น้อง โอ้โห น้ำมันจะหมดเท่าไหร่เนี่ย ขัดแรงมาแล้วขัดแรงมาแล้วเคยดูนะเจอทีได้ถึงไหน
วิ่งออกไป
ทางนี้ก็ได้เนี่ยมึงเนี่ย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 มึงเนี่ยว่างเนี่ย เข้าไปเลย
วิ่งออกไปหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้านี่เด้อเข้านี่เด้อ <laughs> เอาแห้งๆของมูเลยพุ่น ยังไม่จมอยู่นี่เลยอายเขา รถแรงมาแล้วเดี๋ยวจะมาดูรถแรง นาเซกมาแล้วครับ มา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  ซิมิมโบกอยู่นี่ อ่ะเย็บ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  เหยียบน้อยเหยียบน้อย โอ้ยยังหอดเขาวะ เหยียบเหยียบ เออเออ โอ้ยมาซ้ำค่ารู้เลยว่ะ ค่ารู้แห้งกว่าว่ะ
ไอเสียงว่าได้เบ่งมาไหนดิ
เออ เนี่ย
ว่าได้เบ่งมาไหนดิ
เอามาได้วิ่งมาไหน โอ้ซ้ำกันเลยว่ะ นะเดี๋ยวให้ผู้จัดการเขาเคลียร์กันก่อน เอา ไป โอ้ อยู่แต่ซ้ำนี่แหละครับ <laughs> ไม่เตลิดนี่หรอก ตัดแล้วบ่เนี่ย
ต้องเท่เจ้าของเขานั่น
โอ้
นี่หายมาเที่ยวหนึ่งท่านบอกว่าท่านดอกเนาะ
ประธานหาโมงแล้วเนี่ย หาโมงแล้ว เขาบอกเขาโหลด อ่ะเสร็จก็มาแล้วเสร็จก็ โอ้ส้นแข้งหัวเขา
เทให้เจ้าของเทให้เจ้าของมาเลยเที่ยวหนึ่งก็ได้แล้วก็
โอ้ <laughs> หัวเขาหัวเขาพี่พี่
ให้พี่เดียวไถหน้าดินให้กลับบ้านเลยก็ได้ เออ
โยกหน่อยโยกหน่อย สีมิมเทศไหน ลูกพี่
ได้ไหมล่ะ
บุกเลย อยู่นี่อยู่นี่ผู้จัดการอยู่นี่เหยียบเหยียบเหยียบ อ้าว ตั้งลำก่อนตั้งลำก่อน เอา มาแล้วโอ้ยทางนั้นน่วมเนี่ยนั่น เออ ขอทางน่วมๆละเออเอา เออนี่ละขาแรงขาแรง เออ <laughs> อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ